อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่สามในเรื่องของรื่นรสสักวาเมื่อวาน เราก็ได้ไปตามแบบฝึกกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในบทที่สามและเติม คำนะคะให้ให้มีความหมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอและนักเรียนเปิดหนังสือควบคู่กันไปได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ของป สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือบทที่สามกันเลยค่ะ รื่นรสสักวานะคะ รื่นรสสักวาแสนหวาน กับการสนอล้ำเคินคำไข ดังถ้อยคำไพเราะหูชื่นชูใจ รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม ต่อไปนะคะ <coughs> ให้นักเรียนนะคะ เปิดในหนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ บ้านของลุงตลับอยู่ใต้ตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชันที่เรียกตลิ่งชัน เพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิด มาอยู่ที่นี่ทุกวันนี้ก็ยังเก็ดขยาดอยู่ไม่หาย ต่อไปมาดูหน้าที่ สามสิบเอ็ดนะคะ ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาดเด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลกลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟังเพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อยเพลงอีแซวบางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูดสักวานี้เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน หันหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ต่อไปนักเรียนมาเปิดในหน้าที่สามสิบสองนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดืดดื่มบรเพชรต้องเก็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย ต่อไปร้องเป็นนำนองสนอนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบ กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตน้อมด้วยลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเก็บคม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ใครฟังลงเมินหน้าพระอาเอ่ย ต่อไปมาดูหน้าต่อไปนะคะเสียงร้องสักวาของลุงตลับดังสดใสไพเราะและได้จังหวะพวกเด็กๆปากันตั้งใจฟังสักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลกแต่มีความหมายชวนให้คิดเป็นอย่างไรทำไมเงียบกันไปหมดลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือก็รู้บ้างครับเด็กชายคนหนึ่งบอกแต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละลุงตลับลุงตลับพยักหน้าฮึกอึก ต่อไปนักเรียนมาดูในหน้าที่สามสิบสี่นะคะ บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่าคนแต่ก่อนเขาลอยเรือร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้นแต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้วอย่างว่านั่นแหละหนูเอ้ยคนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆเลยลืมของเก่ากันไปหมดว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะชอบค่ะเด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะได้สิจะเป็นไรไปลุงตลับรีบตอบและหนูรู้ไหมสักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่เขาพูดถึงเรื่องอะไรเด็กๆปากันคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่าเรื่องการพูดของคนเราครับเขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะ ก็มีคนชอบแต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ ต่อไปนะคะเก่งมากเจ้าตัวน้อยลุงตลับชมอย่างพอใจเห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมากเวลาจะพูดจะคุยกับใครให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะพูดจบลุงตลับก็ร้อง ก็ขยับตัวอีกครั้งบอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆและเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ต่อไปนะคะลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิมก่อน ที่พวกเด็กๆจะร้องตามเสียงเด็กไม่แพ้กันสักวาสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมบ่ายวันนั้นถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุง ตลับ ที่ท้ายตลาดก็คงแปลกใจที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับแล้วปากันร้องสักวาดังไปทั้งย่านตลาดนะคะต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ตามแบบฝึกทักษะนะคะ ภาษาสองนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิด ในเล่มนี้กันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามในเรื่องของบทสักวานะคะ ในหน้าที่หกสิบเอ็ดนะคะให้เรียนอ่านบทสักวาสักวาอีกรอบนะคะแล้วมาตอบคำถาม นะคะให้เติมคำหน้าที่หกสิบสองนะคะหกสิบสาม แล้วก็ในหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะ